สวัสดีครับวันนี้พบกับผมอะไรอีกครับ เดี๋ยววันนี้ พา มาชมอีกหนึ่งปัญหานะครับ ที่หลายคนอาจจะทำผิดพลาดไปนะครับ สำหรับใครที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไร อันนี้นำมา พูดนำมาเสนอให้กับคนที่ยังไม่รู้หรือใครที่กำลังอยากเริ่มต้นในการทำรถด้วยตัวเอง ถอดล้อถอดอะไรด้วยตัวเองนะครับ รถสาธิตในวันนี้ก็คือ นะครับ HONDA Dream Super Cub นะครับ สาเหตุที่จะพูดในวันนี้ก็คือ ผมเชื่อว่ามันมีหลายคนนะครับที่ถอดประกอบล้อหน้าแล้วสายเข็มไมล์ไม่ขึ้นนะครับ หรือ หน้าไมล์นะ เนี่ย หน้าไมล์เข็มไมล์ไม่ขึ้นนะครับอยากรู้ไหมเป็นเพราะอะไรนะครับ หลักๆเลยคือ ตัวนี้ครับ เพื่อนๆให้เพื่อนๆสังเกตตรงนี้ ที่ดุมล้อนะครับ มันจะมีติ่งนะครับ หรือเดือยนะครับ หรือเดือยสองฝั่งแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้เพื่อนสังเกตอีก ตัวนี้ ฝาดำนะครับ ตัวเฟืองในนะครับ เนี่ย มันจะมีเดือยเหมือนกัน สองฝั่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นจะหมุนแบบนี้ มันจะหมุนได้ มันจะหมุนเพื่อให้สายเข็มไมล์นะครับเนี่ยสายเนี่ยมันขึ้นไป หมุนตรงข้างบน แล้วที่ว่ามันไม่ขึ้นมันเป็นเพราะอะไร มันเป็นเพราะเพื่อนๆใส่ตัวนี้เนี่ยไอเดือยตัวเนี้ย ของดุมล้อเนี่ย มันมาค้ำ กับไอเดือย ตรงเฟืองเนี่ยข้างในนี้นะครับ มาค้ำกัน มันก็เลยทำให้มันกด เดือยตัวเนี้ยเข้าไปไม่ให้มันไม่หมุน ก็เลยทำให้เข็มไมล์ไม่ขึ้น มันจะขึ้นก็ต่อเมื่อไอเดือยเนี่ยที่อยู่ตรงดุมล้อ เข้ามาลงเนี่ยในร่องตรงนี้เนี่ยเห็นไหมสองฝั่งมันจะเป็นร่องเห็นไหมครับ มันร่องตรงนี้สองฝั่ง มันถึงจะหมุนนะครับนี่ครับ เวลาประกอบให้เพื่อนเช็คตรงนี้ดูดีๆนะครับ ว่าล้อมันเข้าสนิทไหมหรือมันหมุนได้ไหมมันคล่องไหมนะครับ ให้เช็คดูไอ้นี้เป็นฝาดำนะครับ เนี่ยนี่เป็นฝาดำ ไอ้นี่แล้วนี้ตัวนี้เป็น พวกดุมลิสนะครับดิสเบรกนะครับ ก็จะคล้ายๆกันนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ มันก็จะมีเดือยเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีร่องให้ เดือยตรง เนี่ย ตรงดุมล้อลงนะครับ ในบางรุ่น ก็อาจจะมีเดือยตัวนี้แค่ข้างเดียว ส่วนมาก HONDA จะมีสองข้างแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนสังเกตตัวนี้ดูนี่ครับ สาเหตุที่ มือใหม่นะครับ ถอดประกอบล้อหน้าแล้ว ไมล์ไม่ขึ้นนะครับ ให้เพื่อนเช็คตรงนี้ดูนะครับ ถ้าประกอบผิดพลาดปุ๊บ ตัวนี้อาจจะหักได้นะครับหักก็คือจบเลยนะครับก็คือต้องได้ซื้อ ตัวนี้ใหม่นะครับ ต้องได้ซื้อมาเปลี่ยนนะครับ เนี่ยต้องได้ซื้อมาเปลี่ยนใหม่นะครับถึงจะหายนะครับ ผมไม่แน่ใจครับว่าไอ้ตัวนี้มันจะแยกขายไหมแต่ส่วนมากมันพังผมจะซื้อไอ้ตัวนี้นี่เอาของตัวเนี้ย เอาของดิสเบรกเนี่ย เอาแค่ไอ้ตัวนี้มันนะครับ เอาแค่เฟืองมันมาใส่นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับสำหรับมือใหม่ถอดประกอบล้อหน้านะครับแล้วสายเข็มไมล์ไม่ขึ้นนะครับ ใครที่เจอปัญหานี้ก็นำไปเช็คไปดูได้ครับดูดีๆนะครับเวลาประกอบนะครับ ถ้าคลิปนี้ประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางเพจ MADUN NKK แล้วก็ทางช่อง YouTube MADUN NKK นะครับหรือติดต่อสอบถามอะไรในทางเพจ MADUN NKK ได้นะครับทิ้งข้อความไว้ครับเดี๋ยวผมว่างผมจะมาตอบนะครับ ถ้าคลิปนี้ผิดพลาดอะไรก็ขอโทษขออภัยไว้ที่นี้ครับตำหนิได้คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ จะแชร์แบ่งปันความรู้กันไปนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ